ทีนี้วันนี้เน่ก็เลยจะมาแชร์ให้ดูค่ะมาเปรียบเทียบการบดกาแฟผงกาแฟที่เราได้ออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไง สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะเน่ก็จะมาตอบคำถามค่ะเพราะว่ามีหลายๆท่านเลยค่ะที่ถามเข้ามาว่าทำไมคะเวลาที่เราใช้กาแฟที่คั่วไม่เหมือนกันนะคะทำไมเราถึงต้องมาปรับคอยปรับเฟืองบดใหม่อยู่เรื่อยๆนะคะทีนี้วันนี้เน่ก็เลยจะมาแชร์ให้ดูค่ะมาเปรียบเทียบการบดกาแฟนะคะว่าถ้าหากว่าเราใช้กาแฟที่คั่วไม่เหมือนกันนะคะแล้วเราบดที่เฟืองบดเบอร์เดียวกันเนี่ยผงกาแฟที่เราได้ออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงอันไหนมันใหญ่อันไหนมันเล็กหรือมันเท่ากันหมดนะคะเน่ก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาลองเปรียบเทียบแล้วเราก็มาลองบดกันดูนะคะวันนี้ค่ะเน่ใช้กาแฟ3ตัวนะคะในการทดลองกันค่ะกาแฟที่เน่ใช้ก็จะมีตัวเบอร์3นะคะคืออาราบิก้าคั่วกลาง City Roast นะคะของ Oriental Coffee เรานี่แหละแล้วก็ตัวเบอร์4ค่ะ Italian Roast นะคะเป็นอาราบิก้า 100% คั่วกลางเข้มแล้วก็มาเป็นตัวเบอร์5 เอสเพรสโซ่หรือว่าเป็นอาราบิก้าคั่วเข้มนะคะสำหรับเบอร์บดที่เดี๋ยวเราจะลองบดกันนะคะณตอนนี้เนี่ยเบอร์บดเราก็คือถ้าดูจากตรงนี้นะคะก็คืออยู่ที่ประมาณสักเบอร์8แถวๆนี้นะคะอันนี้เป็นเครื่องบดกาแฟ MDX SOD ค่ะก็เดี๋ยวเราจะมาลองทดลองบดกันดูนะคะว่าถ้าเป็นเบอร์นี้เนี่ยในเบอร์เดียวกันน่ะเราจะได้กาแฟที่ไซส์บดของผงบดแต่ละเบอร์เนี่ยเป็นยังไงอ่ะมาทดลองกันนะคะเดี๋ยวเน่ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวเราจะบดกันมาแค่เบอร์หนึ่งอะค่ะใช้แค่นิดเดียวก็พอนะคะเพราะฉะนั้นเอาสักประมาณสัก2วินาทีก็น่าจะพอค่ะ เอา2วินาที 2.5 แล้วกันประมาณนี้นะคะ 2.4 อ่ะเดี๋ยวเราจะลองบดกันนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่เบอร์3ค่ะก็คืออาราบิก้าคั่วกลางอ่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นไล่กาแฟที่คาอยู่ในนี้ออกก่อนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไล่ก่อนค่ะ โอเคก็ เดี๋ยวเราจะเอากาแฟเบอร์3นะคะใส่เข้าไป1ช้อนก่อนค่ะเอาไปไล่กาแฟที่มีเผื่อมีคาท่ออยู่อีกนะคะนี่ก็ใส่ลงไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะบดทิ้งก่อนนะคะ เอากาแฟเบอร์3เราเนี่ยค่ะไล่กาแฟเก่าออกเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาลองบดกันดูค่ะว่าเบอร์3เนี่ยเราจะได้ผงกาแฟ ออกมาเป็นยังไง นะคะ เดี๋ยวนี้จะใส่ไปประมาณสัก2ช้อนแล้วกัน กาแฟหอมหอม เดี๋ยวนี้ก็จะบดมานะคะ อันนี้เป็นกาแฟเบอร์3ค่ะ กาแฟหอมมากเลยค่ะ อันนี้จะหอมแบบว่าออกแนวถั่วหวานๆนะคะ อาราบิก้าคั่วกลาง โอเค ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นกาแฟเบอร์3นะคะ เดี๋ยวเราวางไว้ก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะว่าแต่ละเบอร์เนี่ยบดที่เบอร์เดียวกันเนี่ยเขาได้กาแฟออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเน่จะเอาเบอร์4ค่ะ ใส่ลงไปเพื่อไปไล่เคลียร์กาแฟเบอร์3ออกก่อนนะคะ เบอร์4ก็คือคั่วกลางเข้มนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นอาราบิก้า 100% ทั้งหมดเลย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะใส่กาแฟเบอร์4ค่ะ ลงไปสักประมาณ2ช้อนนะคะ ใส่ไป แล้วเราก็จะบดเขาลงมาค่ะ อันนี้เบอร์4นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเบอร์5กันบ้างค่ะ หรืออาราบิก้าคั่วเข้มนะคะ คั่วเข้มก็จะมีความแบบมีน้ำมันเคลือบผิวกาแฟนะคะ เราก็จะเห็นกาแฟคั่วเข้มก็จะดำๆอย่างนี้หน่อยนะคะ มีความมีน้ำมันเคลือบผิว เดี๋ยวนี้เอากาแฟคั่วเข้มมาค่ะ ลงไปไล่ตัวกาแฟคั่วกลางเข้มเมื่อกี้นี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักกาแฟค่ะ ลงไปบดเหมือนเดิมนะคะ ประมาณสัก2ช้อนจะได้เห็นผงกาแฟชัดๆบดแล้วนะคะ จะบอกว่าเวลาที่กาแฟเขาออกมานะคะ แต่ละเบอร์เนี่ยค่ะ กลิ่นที่ออกมาไม่เหมือนกันเลยนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแต่ละเบอร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวนี้จะบอกว่าสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะอะไรค่ะ จริงๆถ้าหากว่าเราดูนะคะ ของผงกาแฟ3สีนี้ก็ไม่เหมือนกันละเห็นไหมคั่วกลางคั่วกลางเข้มคั่วเข้มนะคะ ถ้าหากว่าเรามาลองจับสัมผัสดูค่ะสำหรับกาแฟคั่วกลางนะคะ ถ้าหากว่าเราดูเนี่ยค่ะเขาจะมีความเป็นเกล็ดออกแนวน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายอยู่นะคะ เห็นไหมคะ เราจะสามารถเห็นความผงของเขาที่ค่อนข้างจะแบบคือเห็นเป็นเกล็ดชัดเจนแบบนี้นะคะ เวลาที่เราสัมผัสอย่างเงี้ยค่ะ จะสังเกตถึงความสากได้คั่วกลางเนี่ยต้องบอกว่ากาแฟค่ะเขาเพิ่งคั่วแล้วก็เพิ่งจะพองตัวมาไม่มาก เพราะฉะนั้นนะคะตัวผิวของกาแฟเขาก็คือยังหนาอยู่ให้เราเปรียบเทียบอะค่ะ เหมือนกับ ลูกโป่งอย่างเงี้ยนะคะ ลูกโป่งที่แบบเพิ่งจะพองออกมา เพราะฉะนั้นผิวของลูกโป่งเขาก็จะหนาใช่ไหมคะ อันเนี้ยความคั่วกลางอะค่ะ คือเม็ดกาแฟเนี่ยจะมีความเปลือกหนากว่าเพื่อนนะคะ กับ3ตัวนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูคั่วกลางเข้มค่ะคั่วกลางเข้มเนี่ยพอเนสัมผัสนะคะ ก็คือเขาก็พองขึ้นมาอีกนิดนึง เพราะฉะนั้นผิวของเปลือกกาแฟก็จะบางลงไปอีกนิดนึงค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เฟืองบดที่มันเบอร์เดียวกันนะคะ ถ้าจากสัมผัสเนี่ยคั่วกลางเข้มเขาจะมีความเรียกว่าละเอียดกว่าคั่วกลางลงมานิดนึงนะคะ คือเราสามารถแบบว่ารู้สึกถึงความแบบเริ่มมีความแป้งๆได้หน่อยๆ ถ้าดูจากนิ้วมือนะคะ เนี่ยถ้าคั่วกลางเนี่ยเหมือนกับว่าจะไม่เท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าคั่วกลางเข้มจะมีความเนียนมากกว่านะคะ แสดงว่าคั่วกลางเข้มเนี่ยในเบอร์บดเดียวกันนะคะ จะได้กาแฟที่ละเอียดกว่าคั่วกลางนะคะ ทีนี้มาดูคั่วเข้มกันบ้างค่ะ คั่วเข้มนี่พอเราสัมผัสไปนะคะ ต้องบอกว่าเขาจะมีความเนียนมากกว่าเลยค่ะเนี่ยมีความเนียนนะคะ มีความเนียนของผงกาแฟ อันนี้เป็นเพราะว่าเปลือกผิวของคั่วเข้มอะค่ะ เขาบางมากๆแล้วนะคะ เพราะว่าเขาขยายตัวพองตัวค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ผ่านเฟืองบดที่ไซส์เท่ากันเนี่ย ความที่เม็ดกาแฟที่เปลือกบางๆอะค่ะ มันเลยทำให้บดออกมาแล้วเนี่ยค่ะ ได้มาเป็นกาแฟที่เรียกว่าละเอียดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย3ตัวเนี้ยค่ะ จริงๆแค่ผงกาแฟที่ไซส์จากเฟืองบดที่เบอร์เดียวกันเนี่ยจะเห็นได้เลยนะคะว่าผงกาแฟเนี่ยขนาดไม่เท่ากันนะคะ 1 ดูจากสีนะ สีไม่เหมือนกันอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าคั่วไม่เหมือนกันนะคะ 2 ตัวผงกาแฟค่ะ ก็พอบดมาแล้วด้วยเบอร์เดียวกันก็ไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้เนี่ยก็เลยมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ เพราะว่าหลายๆคนที่แบบสงสัยอะค่ะว่า เอ๊ะ ทำไมพอเราเปลี่ยนเม็ดกาแฟเนี่ย คือเฟืองบดที่มันเหมือนเดิมกับบดกาแฟออกมา พอเราชงแล้วอะมันได้น้ำกาแฟออกมาไม่เหมือนเดิมนะคะ 1ก็เป็นเพราะว่าผงกาแฟค่ะ ขนาดของผงกาแฟเขาไม่เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างถ้าผงกาแฟที่ละเอียดขึ้นแน่นอนน้ำก็จะไหลออกได้ยากขึ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการบดกาแฟก็มีผลมากๆกับการชงกาแฟอยู่แล้วค่ะ ทีนี้ถ้าด้วยเราใช้กาแฟแบบไหนอะค่ะ แน่นอนค่ะ เราต้องหาจุดที่ตัวกาแฟของเราเนี่ยบดมาได้ขนาดที่เราต้องการให้เจอเท่านั้นเองค่ะ แล้วเราก็คือชงให้ได้กับเวลาที่เราต้องการนะคะ ว่าเราจะต้องบดเป็นเบอร์ประมาณยังไง หรือเราจะต้องใส่กาแฟเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะคะ จากที่หลายๆท่านนะคะ ถามเข้ามานะคะว่าทำไมมันถึงบดแล้วมันไม่เหมือนเดิม หรือน้ำกาแฟไหลไม่เหมือนเดิม อันนี้ก็น่าจะพอเป็นคำตอบได้นะคะ เนี่ยก็มาเปรียบเทียบการบดให้ดูเลยค่ะ กับตัวอาราบิก้าคั่วกลางคั่วกลางเข้ม แล้วก็คั่วเข้มนะคะ ว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้แหละ มันเลยทำให้น้ำกาแฟที่เราชงออกมาค่ะ ถึงเราจะบดเบอร์เดียวกัน เอาปริมาณของกาแฟที่ออกมาด้วยเวลาเท่ากัน แต่ทำไมน้ำกาแฟพอเราชงไม่เหมือนกันนะคะ น่าจะพอได้คำตอบนะคะ แล้วยังไงถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ก็บอกกันได้นะคะ คอมเมนต์กันข้างล่างได้เลยค่ะ หรืออยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรก็ยินดีมากๆเลยนะคะ อยากให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไร มีคำถามอะไรก็บอกเข้ามาค่ะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆ หาคำตอบดีๆมาตอบให้นะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม Subscribe ค่ะ Oriental Coffee Channel กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กับคำถามที่ว่าทำไมคะเวลาที่เราเปลี่ยนกาแฟเนี่ย กาแฟเวลาที่เราชงถึงได้น้ำกาแฟออกมาไม่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ปรับอะไรเลย แต่ทำไมน้ำกาแฟไม่เหมือนเดิม นี่แหละค่ะ เน่ก็มาแชร์ให้แล้วนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ